ปัญหาคือความไม่แน่นของผมนะคะ แต่ว่าสิ่งที่หมอตรวจพบเพิ่มเนี่ยก็อาจจะมีเรื่องของผมที่มันผิดทิศไปหน่อยก็คือสวนทางกับผมเดิม พูดง่ายๆคือเป็นงานแก้นั่นแหละค่ะ ก็เป็นเคสที่ถูก refer มาอีกทีหนึ่งคนไข้ทำ FUE มาครั้งแรกเนี่ยประมาณ 1,500 graft เมื่อ 2 ปีที่แล้ว ก็ด้วยอาชีพที่เขาทำเนี่ยต้องไว้ผมสั้นเตียนตลอดเวลาเลย ก็คงไม่มี choice สำหรับการแก้ด้วยเทคนิคอื่นๆ ก็คงต้องเป็น FUE เช่นเดียวกัน ก็คนไข้คนนี้มี donor ที่เหลือไม่เยอะเพราะว่าน่าจะออกไปแล้วประมาณ 1,500 graft หมอก็น่าจะเหลือสักประมาณพันกว่า graft ในการแก้ไขสำหรับหมอหมอรู้สึกว่ามีความโชคดีเนอะก็คือหมอสามารถใส่ผมที่เข้าไปแทรกแล้วให้มันดูดีได้ โดยไม่ต้องถอนผมเดิมออก หมอจะมีจำนวน graft แล้วทำจริงๆเนี่ยได้ประมาณ 1,200 graft แล้วก็เข้าไปแทรกกับผมเดิมของเขา อันนี้เป็นผลลัพธ์ที่หมอแก้ไปแล้วนะคะ ประมาณ 7-8 เดือนนะคะ ก็จะเห็นว่ามันก็จะดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น เนื่องจากว่า 1 ความแน่นของผมมันได้กับ 2 ผมที่ผิดทิศหมอไม่ได้เอาออกก็จริง แต่ว่ามันน่าจะถูกซ่อนอยู่ในนั้นแล้ว แล้วก็ผมส่วนใหญ่ที่มันถูกทิศขึ้นมาเนี่ยมันก็จะกลบๆกัน เพราะฉะนั้นโดยรวมมันก็จะดูดีขึ้น แต่ว่าบางเคสถ้าเขาขึ้นแน่นมากๆ ขึ้นแบบเต็มเลยอะแล้วมันผิดทิศทั้งหมดเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นเคสที่แก้ยากเนื่องจากว่าหมอไม่มี space ในการแก้ ก็จะเป็นเคสที่ยากกว่าเคสแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นไอ้แบบนี้แก้ได้ แล้วก็อันนี้ก็คือผลลัพธ์ที่เอามาให้ดูค่ะ